คำโพนทองนามนี้ไผไผก็ได้ซาพี่น้องเอ๋ย พุทธธรรมนำตุ่มโฮมตอมให้หุ่งเฮือง ทั่วทุกบทบาทเบื้องน้อมสู่กระแสศีล ทั่วแดนดินชาวเมืองสุขสบายหายฮ้อน ฮ้อนว่าในอาฮามเจ้าก็มีสงฆ์เป็นของนำวิถีสืบสร้างเมืองบ้านให้สุมเย็น เลยสิจูงมือเจ้าชาวประชาให้มาเบิง ให้มาดอมเบิงถอนสิดีแท้ว่าส่ำใดพี่น้องเอ๋ย
โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา บ้านคำโพนทอง หมู่ที่ 7 ตำบลสามขา อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ชุมชนคำโพนทองตั้งอยู่ลุ่มน้ำลำพะยัง ห่างจากตัวอำเภอกุฉินารายณ์ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นระยะทาง 16 กิโลเมตร มีบึงหนองเบน เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ มีวัดสว่างบึงทอง ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง มีพระเจดีย์สีขาวสูงเด่นงดงาม เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้มาสักการะบูชา ขอพรแวะเวียนมามิได้ขาดสาย โดยเฉพาะชาวบ้านคำโพนทอง มีความเลื่อมใสศรัทธาในอดีตท่านเจ้าอาวาส หรือที่ลูกหลานในชุมชน เรียกขานว่าหลวงปู่มาก หลวงปู่ศิลา นอกจากนี้ วัดสว่างบึงทองยังเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นอุทยานการศึกษา วัดประชารัฐสร้างสุข วัดส่งเสริมสุขภาพ เป็นสำนักศาสนศึกษา เป็นศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ซึ่งได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2537 ปัจจุบันมีพระครูประโชติธรรมวงศ์ด็อกเตอร์ เป็นเจ้าอาวาส เป็นพระนักพัฒนาตัวอย่าง ซึ่งได้รับรางวัลเสมาธรรมจักรทองคำ เป็นผู้คอยกล่อมเกลาจิตใจของคนในชุมชน โดยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการใช้หลักศีลห้าเป็นหลักในการดำรงชีวิต ส่งผลให้ชุมชนมีความปรองดองสมานฉันท์อยู่เย็นเป็นสุข และเพื่อเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันด้านศีลธรรม
ไปด้วยกันมาด้วยกัน
นำคนในชุมชน
สมานฉันท์ปรองดอง
ออกห่างอบายมุขอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนสืบไป ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการอบรมยาเสพติด พัฒนาชีวิตด้วยศีลห้า มุ่งเน้นการบูรณาการให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน จากการดำเนินโครงการทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ของโครงการ เป็นประโยชน์ที่ชุมชน ประชาชนได้รับ สะท้อนออกมาในรูปแบบเชิงประจักษ์ ลดปัญหาอาชญากรรม สุขภาพจิตสบาย สุขภาพกายแข็งแรง ครอบครัวเกิดสันติสุข ชาวบ้านมีอาชีพ ลดรายจ่าย สร้างรายได้ในครัวเรือน ในด้านกิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลห้านั้น ชุมชนคำพนทองได้ดำเนินกิจกรรมที่สอดคล้องกับศีลห้าอันได้แก่ การรักษาศีลข้อที่ 1 มีกิจกรรมปล่อยชีวิตสัตว์ สร้างกุศล เว้นการฆ่าชีวิตในเขตอภัยทาน ซึ่งมีการกำหนดเขตอภัยทาน และเขตห้ามจับปลาในชุมชน โดยมีการกำหนดค่าปรับหากมีการละเมิดฝ่าฝืน ประกอบการเจริญจิตภาวนา แผ่เมตตา สร้างจิตสำนึกให้มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ การรักษาศีลข้อที่ 2 มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ เพื่อปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน มีการส่งเสริมอาชีพในชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนมีรายได้ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างมีความสุข การรักษาศีลข้อที่ 3 มีกิจกรรมส่งเสริมครอบครัวสัมพันธ์ของครัวเรือนในหมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกของครอบครัวมีความรัก ความอบอุ่น ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน และผลักดันการพัฒนาสถาบันครอบครัวให้อบอุ่น นำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อแก้ปัญหาสังคมอย่างยั่งยืน มีการอบรมให้ความรู้แก่เยาวชนในเรื่องเพศศึกษา เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมกับอายุวัย การรักษาศีลข้อที่ 4 มีการตั้งคณะกรรมการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในหมู่บ้าน เพื่อดำเนินการตามแนวทางศูนย์ดำรงธรรมชุมชน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมป้องกันการทะเลาะวิวาท โดยส่งเสริมมารยาทการพูดในชุมชนในทางที่สร้างสรรค์ การรักษาศีลข้อที่ 5 มีการตั้งคณะกรรมการป้องกันยาเสพติดในหมู่บ้าน ดำเนินกิจกรรมงานศพปลอดเหล้า ปลอดอบายมุข หมู่บ้านสีขาว บูรณาการหน่วยงานองค์กรกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินงานร่วมกันอย่างเข้มแข็ง ชุมชนคำพนทองได้นำเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตตลอดมา มีการไหว้พระสวดมนต์ ทำบุญตักบาตร เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาจนเกิดเป็นถนนสายบุญ สืบสานที่ 12 คลอง 14 สืบสานความดีงามประเพณีทั้ง 12 เดือน เช่น บุญคูณลาน บุญข้าวจี่ บุญผะเหวด บุญข้าวประดับดิน บุญข้าวสาก และบุญกฐิน เป็นต้น โดยเฉพาะประเพณีสงกรานต์ เป็นประเพณีบุญสำคัญของคนในชุมชน ลูกหลานที่อยู่ในชุมชนและต่างถิ่น จะเดินทางกลับบ้านเพื่อสืบสานความกตัญญู สรงน้ำพระพุทธรูปสำริดคู่บ้านคู่เมือง และรูปเหมือนหลวงปู่มาก พระครูศิลา รดน้ำดำหัวพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ และบุคคลสำคัญของชุมชน ทำบุญตักบาตร อุทิศส่วนกุศลให้ญาติผู้ล่วงลับ และมีวิถีชีวิตอีกอย่างที่โดดเด่น คือการนุ่งผ้าซิ่น หิ้วปิ่นโตลงวัด จนกลายเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของหมู่บ้าน ที่แสดงออกถึงความงดงามตลอดมา การบูรณาการกิจการคณะสงฆ์ในการพัฒนาหมู่บ้านนั้น คณะสงฆ์ได้ร่วมดำเนินกิจกรรมส่งเสริมศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้โรงเรียนวิถีพุทธ มีการเรียนการสอนพระพุทธศาสนา เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้มีความรู้ด้านพระพุทธศาสนา ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักศีลห้าในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และมีการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชน มีการสนับสนุนกิจการของอสม.ในการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค และในด้านการฟื้นฟูสภาพ มีการติดตามผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง การคัดกรองโรคโควิด-19 โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการให้ความรู้และฝึกอบรมพระคิลานุปัฏฐาก เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้มีองค์ความรู้ในการดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้น แก่พระภิกษุสงฆ์ด้วยกัน ในด้านการจัดสวัสดิการชุมชน การสังคมสงเคราะห์ และการดูแลสิ่งแวดล้อม ชุมชนคำบนทองได้มีกลุ่มฌาปนกิจสงเคราะห์หมู่บ้าน บ้านคำบนทอง หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 13 มีกลุ่มออมทรัพย์กองทุนหมู่บ้าน มีเครือข่ายจิตอาสาพัฒนาสังคม จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของชุมชน เช่น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้าน กิจกรรมปลูกป่าในวันสำคัญ กิจกรรมสร้างความปลองดอง นอกจากนี้ชุมชนยังมีการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ เพื่อสนับสนุนให้มีกิจกรรมรวมกลุ่มทางสังคมร่วมกัน สร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิต เป็นปูชนียบุคคลที่มีคุณค่าต่อชุมชนและสังคม จนเกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสุขภาพของกลุ่มผู้สูงอายุตลอดมา การส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่สร้างรายได้ให้กับหมู่บ้าน มีกลุ่มแม่บ้านเกษตรบ้านคำพนทอง กลุ่มขนมกล้วยฉาบ กลุ่มทอเสื่อกก กลุ่มขยะเงินล้าน กลุ่มผ้าเกล็ดเต่า กลุ่มจักสาน กลุ่มแจวบอง และกลุ่มแปรรูปพริก เป็นต้น จากการขับเคลื่อนชุมชนปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานั้น ส่งผลให้ชุมชนเกิดความรักความสามัคคี เห็นได้จากในคราวที่บ้านเมืองเกิดภาวะวิกฤต โดยเฉพาะวิกฤตโควิด -19 วัดและองค์กรต่างๆ ได้บูรณาการจัดการกับปัญหาดังกล่าวให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และนอกจากนั้นยังส่งผลให้ชุมชนคำบนทอง ยังคงเป็นชุมชนต้นแบบคุณงามความดี มีความรักสามัคคี ปรองดองสมานฉันท์ มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น จนได้รับรางวัลบ้านสวยเมืองสุข ปีพุทธศักราช 2561 และรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข พุทธศักราช 2563 อย่างไรก็ดี การสร้างคุณงามความดี สามัคคีปรองดองสมานฉันท์ เพื่อสร้างสังคมให้สงบสุขนั้นมิได้สร้างและสิ้นสุดในเวลาอันสั้น หากแต่เป็นคุณงามความดีที่ชาวชุมชนคำพนทอง ยังคงสืบสานให้เกิดความยั่งยืน ยาวนานชั่วลูกชั่วหลานตลอดไป